เดี๋ยวค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ท่านนายกคะขอถามเรื่องเศรษฐกิจต่อเนื่องอีกนิดนึงนะคะ ท่านนายกบอกว่าไม่เป็นห่วงเรื่องภาวะเศรษฐกิจเพราะว่าคิดว่าตอนนี้มันมันไปได้ดีนะคะแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะรีวิว ตัวเลข จี ดี พี ที่ประมาณการไว้สามถึง สามจุดห้า ถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยที่จะให้น้ำหนักของการเมืองเข้าไปเข้าไปอยู่ในในการพิจารณาตัวเลข จี ดี พี มากยิ่งขึ้นอันนี้มันก็เป็นการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าทาง ผู้ดูแลเศรษฐกิจก็มีความเป็นห่วงเรื่องการเมืองมันจะไปฉุดตัวภาวะเศรษฐกิจนะคะท่านนายกคิดว่าตัว ผลกระทบที่มันจะเกิดตามมาหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะรุนแรงมากแค่ไหนคะ
คือผมไม่ทราบนะครับว่าที่จะทบทวนตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยทบทวน แบบขาขึ้นหรือหรือลงนะฮะแต่ว่าสภาพัฒน์เนี่ยเขาทบทวนไปแล้วแต่เขาขยับขึ้น นะฮะซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นว่าทิศทางโดยธรรมชาติของเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีความเสี่ยงทางการเมืองอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นความเสี่ยงมาโดยตลอด นะแต่ว่าผมก็ยังยืนยันว่าหลักที่รัฐบาลใช้ในการบริหาร คือการยึดหลักของกฎหมาย ยึดระบบ แล้วก็ไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปละเมิดสิทธิของใครเนี่ยจะเป็นแนวทางซึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แม้จะต้องใช้เวลานะฮะแล้วก็แม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางขณะอาจจะต้องใช้กฎหมายพิเศษบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยทุกอย่างจะมีความชัดเจนเป็นระบบของมันนะฮะไม่นำไปสู่ ความเสี่ยงในลักษณะที่เปลี่ยนแปลงนอกระบบ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในระบบแม้แต่สมมุติว่าจะต้องมีการยุบสภาหรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามระบบเป็นไปอย่างสงบเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยนักลงทุนใครต่อใครเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าใจได้เขายอมรับได้นะที่จริงมีแต่ความห่วงใยของผมว่าผมเนี่ยกลัวว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยประเมินเศรษฐกิจว่าจะร้อนแรงเกินไปเร็วเกินไปอาจจะไปใช้นโยบายการเงินซึ่งไม่ไม่สนับสนุนการฟื้นตัวที่ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สภาพัฒน์เองเขาก็ตั้งข้อสังเกตตอนที่เขาแถลงตัวเลขไตรมาสที่แล้วครับ ผมใช้คำว่าคือยังอยากจะเห็นธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ได้ดูให้รอบด้านเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ภารกิจเบื้องต้นของธนาคารแห่งประเทศไทยคือเขาดูเรื่องเงินเฟ้อ นะแต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าขณะนี้เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย ก็ยังไม่ได้เคลื่อนออกไปนอกเป้า นะฮะแล้วก็ มีบางฝ่ายที่เขากังวลว่าถ้าหากว่าเราไป ใช้นโยบายการเงิน เพื่อที่จะไปให้ความน้ำหนักกับเงินเฟ้อมากเกินไปเนี่ยก็จะกระทบกับการฟื้นตัวเท่านั้นเอง
งั้นงั้นเรียนถามท่านนายกว่าในปีนี้นะคะท่านนายกคิดว่าเอาปัจจัยการเมืองหลังจากวันวันที่พิพากษายึดทรัพย์ไปแล้วเนี่ยเข้าไปเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยเนี่ย จี ดี พี ที่ท่านนายกคิดว่า มันจะมันจะไปได้นะคะของประเทศปีนี้สักเท่าไหร่แล้วก็อัตราการว่างงาน
ผมผมผมก็ยังยืนยันว่าที่สภาพัฒน์เขากำหนดช่วงเอาไว้นะฮะว่า น่าจะเกินสี่ได้ถึง สี่จุดห้า เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอน แล้วรัฐบาลก็ตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้มากกว่านั้นนะฮะจะประมาณ สี่จุดเจ็ด หรือสูงกว่านั้น นะครับถ้าคือจะทำเต็มที่นะแล้วก็เชื่อว่าถ้า ทุกๆฝ่าย ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเนี่ยมีความเป็นปกติ ผมว่าเราทำได้
คือคือแนวโน้มตอนนี้ก็คือว่าเงินยังเหลืออยู่อีก สามหมื่น ล้านถูกไหมฮะอาจจะมีการอายัดต่อไปถ้ามีการดำเนินคดีต่างๆ เพราะยังมีเรื่องคดีสรรพสามิตด้วย
ผมว่าเร็วเกิน ผมว่าเร็วเกินไปที่จะไปพูดเรื่องนั้นนะครับมีแต่เฉพาะในส่วนของกระทรวงการคลัง ที่มันมีเรื่องของภาษีอยู่
ต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้อะค่ะ เพราะว่าที่กระทรวงการคลังกรมสรรพากรทำหนังสือไปที่ไปที่ธนาคารพาณิชย์นะคะที่ให้อายัด อายัดเงินจนกว่าคดีภาษีของคุณโอ๊คกับคุณเอมจะจะจบสิ้นไอ้หมื่นสองพันล้านเนี่ยนะคะ มันก็จะฟรีซคือมันจะมันจะไป อายัดทั้งหมดเลยที่มีอยู่ ทีนี้ทีนี้หลังจากที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ย มีจะจะมีจะต้องอายัดอายัดต่อไหมคะในจำนวนเท่าเดิม โดยจะเลือกบัญชีหรือว่าจะอายัดทั้งหมดสามหมื่นล้านที่ยังเหลืออยู่ค่ะ
คือคือกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินการ มาตรการในเชิงป้องกัน นะฮะว่าไอ้ภาษีที่เป็นเรื่องค้างกันอยู่หมื่นกว่าล้านเนี่ย นะครับเขาก็ต้องการมีหลักประกันว่า จะต้องมีเงินจ่ายใช่ไหมครับเขาก็ขอไปนะในเรื่องการดำเนินการไปในเรื่องของการที่จะอายัดนะฮะส่วนจะมีการคัดค้านหรือไม่ก็ว่าไปตามกระบวนการนะฮะตรงนี้คงไม่ได้ ผมเข้าใจว่าจำนวนเงินที่พูดกันอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้เท่ากับจำนวนเงินที่จะมีการ คืนไปนะฮะมันก็เป็นในส่วนของคนละคดีกันที่จะต้องดำเนินการ
สิ่งที่เห็นอยู่ก็คือรัฐบาลพยายามจะทำนโยบายประชานิยม ก็รู้สึกว่าจะไม่แตกต่างกับของรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะ
ไม่มีครับ
แล้วก็มี
ผมทำนโยบายสวัสดิการครับ
อารัฐสวัสดิการเนี่ยค่ะ
กำลังกำลังปรับลดนโยบายประชานิยม
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะหลุดพ้นจากประชานิยมไปสู่ระบบสวัสดิการครับ
เอ่อจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะคะรัฐสวัสดิการกับประชานิยมแต่ว่าจะเรียนถามท่านนายกว่า
ถ้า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 ไม่ทราบว่าต่างกันนี่ก็คงจะคุยกันยากนะครับเพราะว่าพื้นฐานจะต่างกันครับสวัสดิผมอธิบายอธิบายก่อนดีกว่าจะได้เข้าใจ สวัสดิการเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นการเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยไม่ใช่ประชานิยมกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ครับว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน นะครับหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ย ตอนที่เขาออกมาเป็นนโยบายสามสิบบาทผมก็บอกว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องสวัสดิการ นะครับแต่ว่านโยบายในลักษณะซึ่ง ไม่มีหลักประกันในเรื่องของสิทธิ แต่พยายามทำให้เกิดความรู้สึกว่าคนต้องมาแบมือขอจากผู้มีอำนาจ อย่างนั้นนะครับเป็นลักษณะที่จะเข้าไปสู่ การประชานิยมเพื่อหวังผลในทางการเมืองนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีที่จะไปบอกว่า ต่อไปนี้นี่ถ้าใครไม่ไม่มาสนับสนุนผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สิทธิเรื่องการศึกษานะไม่ได้สิทธิเรื่องเบี้ยยังชีพนะไม่มีมีแต่ผมบอกว่าทุกคนต้องได้เท่ากันชอบผมไม่ชอบผมเลือกผมไม่เลือกผมไม่เกี่ยว นะนี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้นโยบายที่เป็นสวัสดิการสิทธิกับการใช้นโยบายประชานิยมคือการหยิบยื่นบางอย่างเพื่อหวังผลตอบแทนทางการเมือง
แต่ว่าประชาชนรับรับรู้ไม่เท่ากันนะคะแล้ว
นอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังจะบอกว่านโยบายบางอย่างเนี่ยซึ่งมันไม่สามารถเป็นนโยบายที่เป็นระบบถาวรได้เช่นการใช้น้ำฟรี เราก็ยกเลิก นะฮะหรือมาตรการกระตุ้นซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเฉพาะหน้าที่เป็นสิทธิพิเศษเราก็ยกเลิกเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยผมก็ยืนยันนะครับว่ามีความแตกต่างกันนะฮะส่วนส่วนท่านจะคิดยังไงก็อีกเรื่องนึง
แต่ว่าอันนี้มันมันทำให้คะแนนนิยมท่านนายกไม่สำหรับรากหญ้ามันไม่มันไม่ ขึ้นแล้วป่ะคะ
ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า คะแนนนิยมก็เป็นเรื่องซึ่งก็สำรวจกันอยู่เป็นครั้งคราวตลอดเวลา ก็ เทียบกับ คือตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานนะครับแล้วก็ก่อนตั้งแต่ผมมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่ ก็ก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ผมเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคนี่ คะแนนของพรรคก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้าน ผมมาเลือกตั้งในฐานะหัวหน้าพรรคครั้งแรกก็ขึ้นมาสิบสองล้าน น้อยกว่าคู่แข่งแค่แสนคะแนน นะครับแล้วก็หลังการสำรวจหลังจากนั้นมาเนี่ย แล้วก็การเลือกตั้งซ่อมหลังจากนั้นมาเนี่ยคะแนนนิยมของของผมของพรรคก็ดีขึ้นนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปและมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าคู่แข่งเพราะว่าของอย่างนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่า ผมไม่ได้ทำงานแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยโดยคิดถึงคะแนนนิยมอย่างเดียว นะครับมีคนเตือนผมตั้งเยอะครับภาษีทรัพย์สินที่ดินเนี่ย มัน ไม่รู้จะได้คะแนนจากใครครับมีแต่จะเสียคะแนน แต่ผมเห็นว่ามันเป็นความเป็นธรรมของสังคมต้องผลักดันผมก็ทำ นะถ้าคิดถึงคะแนนนิยมผมไปเลิกเรื่องน้ำฟรีทำไมครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นสิฮะก็จะได้คะแนนนิยมแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่ผมว่าคนรับผิดชอบบ้านเมืองเนี่ยต้องคิดถึงระบบ คิดถึงอนาคตนี่คือความแตกต่างและความไม่เป็นประชานิยม พรุ่งนี้เหรอฮะสองร้อยสี่สิบอาจจะไม่ง่ายนะครับ <laughs> แต่ว่า ผมคิดว่า ถามว่าคะแนนเสียงเป็นอย่างไรก็ดูจากผลการสำรวจมามันก็สูสีครับ
ท่านนายกคะ
ท่านนายกตรงส่วนของเรื่องที่ท่านนายกให้ตรึงก๊าซไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับผู้ใช้ รถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเนี่ยครับเขาบอกว่าในเมื่อรัฐบาลจะ เอ่อจะสวัสดิการหรือจะประชานิยมเกี่ยวกับเรื่องก๊าซเนี่ยครับทำไมต้องให้ผู้ใช้น้ำมันเนี่ยเป็นคน ออกเงินค่าก๊าซให้กับรัฐบาลด้วยครับ
เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือว่า น้ำมันเนี่ยเรานำเข้าเป็นส่วนใหญ่ ส่วนก๊าซเนี่ยเป็นทรัพยากรของคนทั้งประเทศ นำเข้าน้อยมากครับแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการนำเข้าเนี่ยผมก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยผมก็ต้องการให้แยก แล้วก็กระทรวงพลังงานจะไปทำก็คือว่า ในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ควรจะได้ใช้ในราคาตลาด นะครับยกเว้นอาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่ขนาดเล็กๆนะฮะมีความจำเป็น แต่ว่าภาคขนส่งกับภาคครัวเรือนเนี่ย ผมมีความเห็นว่า แอล พี จี ส่วนใหญ่นะครับหรือส่วนส่วนที่เอาว่าครอบคลุมในส่วนนี้ก็ได้ ก็ได้มาจากสิ่งที่เป็นทรัพยากรของชาติ เรามีสิทธิ์ที่จะตั้งราคาให้กับผู้บริโภคเราที่เหมาะสม ผมไม่เชื่อว่ามีใครใช้ก๊าซหุงต้มจุดเล่นนะฮะ แล้วก็คนที่ใช้ก๊าซหุงต้มมาเป็น มาสำหรับการขนส่งเนี่ยนะครับความจริงเราก็จูงใจเขาไปใช้ เอ็น จี วี ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็ยังยืนยันว่า เขาใช้กับการใช้น้ำมันเนี่ยผมก็ยังมองว่า ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกเลยครับว่าเราควรจะส่งเสริมให้คนไปใช้น้ำมันมากกว่า ในทางเศรษฐศาสตร์
ท่านนายกครับ ผมปัญญาเรืองวงศาจากหนังสือพิมพ์จีนซิงเสียนสุเป้า และคราวนี้อยากจะ เราทราบว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และก็ตลาด การท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็เป็นตลาดเป้าหมายของไทยเรา และคราวนี้ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเนี่ย มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมอย่างไรไหมในการแก้ไข ทัวร์ศูนย์เหรียญ ที่ใช้กับทัวร์จีน ทัวร์ศูนย์เหรียญนี่หมายถึงว่าเวลามานี่เขาเกือบจะไม่ต้องเสียตังค์และคราวนี้ ปัญหาไม่อยู่ที่ว่ามัคคุเทศก์เนี่ยเวลาพาทัวร์แต่ละทัวร์แต่ละทัวร์เนี่ยมัคคุเทศก์แต่ละคนบางทีก็ต้องจ่ายค่าหัวหนึ่งคนอาจจะ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน